สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับแอฟคอมเมนต์ทันทีหลังเบลล่าโพสต์ภาพล่าสุด เบลล่าโพสต์ภาพล่าสุดแอฟทักษอรเข้ามาคอมเมนต์ทันที เรียกได้ว่าหลังจากที่พระเอกมาดเข้มอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์นั้นได้ประกาศแต่งงานกับสาวนอกวงการอย่างวิกกี้ก็ทำเอาหลายๆคนนั้นต่างเข้ามาแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวหลังจากที่คุณแม่ของพระเอกหนุ่มนั้นได้โพสต์รูปเปิดตัวแฟนใหม่ของลูกชายลงในอินสตาแกรมจนเป็นที่ฮือฮาไม่น้อย และล่าสุดนั้นเบลล่ายังเปิดใจหลังจากที่ถูกถามถึงข่าวลืออดีตคนรักอย่างเวียเตรียมแต่งงานกับสาวนอกวงการเธอตอบแบบชิลๆยืนยันคำเดิมว่าไม่ว่าเรื่องอะไรก็มีแต่ความปรารถนาดีให้เสมอและยินดีกับทุกเรื่องที่อีกฝ่ายมีความสุขส่วนข่าวนี้จะจริงหรือไม่ตนไม่ทราบขอให้เป็นเจ้าตัวออกมาตอบเองจะดีกว่าเพราะเป็นเรื่องส่วนตัวอยากให้เกียรติพี่เขาครอบครัวเขาและคนรอบข้างแต่ไม่ว่ายังไงก็ยินดีด้วยอยู่แล้ว และล่าสุดนั้นเวียก็ได้ออกมาเปิดใจ ว่ากำลังจะแต่งงานจริงๆกับแฟนสาวนอกวงการในวันที่ 17 กรกฎาคม 65 นี้ และล่าสุดเมื่อไปส่องที่ IG ของพี่เวียนั้นก็มีรูปคู่กับเบลล่าที่ถูกลบออกไปจนเกือบหมดเหลือเพียงไม่กี่โพสต์เท่านั้นในแคปชั่นนั้นยังได้ระบุว่าเราแค่อยากให้ความทรงจำของเราเป็นสิ่งที่จับต้องได้และมันคงดีมากขึ้นไปอีกหากเราได้ร่วมแชร์ประสบการณ์เรื่องราวการเดินทางครั้งนี้ไปด้วยกันกับหลายๆคน และล่าสุดนั้นเบลล่าก็ได้โพสต์ภาพโดยระบุว่าธรรมะจัดสรรให้ได้มาเจอกันนำบุญมาฝากนะคะ ซึ่งงานนี้ทางแม่แอฟทักษอรก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยเป็นรูปอีโมจิรูปหัวใจ ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับและขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับขอบคุณครับ